ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่น ๆ ให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่น ๆ อีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
มาครับเที่ยงคืนครับ เหมือนเดิมนะครับ ดูนักเตะ SBC ก่อน อุ้ยยอเรนเต้ SBC ว่ะ ดูนักเตะ SBC ก่อน ไปดู Objective ไปดูตัว On Pack สามอย่างเหมือนเดิม อุ้ยแต่ยอเรนเต้ SBC ว่ะ แต่ไม่พรีเมียมนะครับ เรตติ้ง 97 โอ้โห ไอ้เหี้ยแต่ 45 ว่ะ แต่ 45 ครับ 90 87 88 ไม่ค่อยแพงครับ ประมาณ 300,000 300K ได้ไฮเมดเล่นแบ็คเล่นปีกขวาได้เล่น CM ได้ ผมว่าก็ไม่แย่หรอกนะเฮียแต่อยากให้มัน 55 ครับ ถ้าเทียบกับราคาเนี่ยถือว่าไม่แย่ ประมาณ 300K ถือว่าน่าสนเพราะ stat มันดีมากครับ stat มันดี แข้งขามันยาว ดักบอลเก่ง AI ดี เร็วจัด ยิงได้ จ่ายบอลดีโหความคล่องตัวก็ถือว่าดีนะครับสำหรับกองกลางเนี่ย โอ้โหผมไอ้เหี้ยยังไงก็ต้องทำอะครับ300,000เนี่ยยังไงก็ต้องทำครับ ถ้าออกมาแบบเนี้ย แม่งเรตติ้ง 97 แล้ว stat แม่งแบบ ต่อให้มัน 45 ก็เถอะก็ต้องทำอยู่ดีแหละครับ ราคามันล่อตาล่อใจอะเหี้ยหรือจะเอา 20,000 แล้วได้แบบซางกาเร 45 เหมือนกัน แต่ยิง 81 <laughs> โอเค มีตัวอะไรอีกไหมอัปกราเด้ในแพ็คมีอะไรไหมเอ่ย เอ้ย 93 comeback ว่ะครับ นี่ไงรวมทีม 3 มาด้วยครับ นี่มี 93 ด้วยครับ มี 93 ด้วย แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย ซีซั่นอันนี้ repeatable อันผมว่าอันนี้กาก ผมว่าอันนี้กากครับไอ้เหี้ยเพราะมัน repeat ไอ้เหี้ยถ้ากูเดานะ มัน repeat ครับอันนี้เหี้ย TOTS ผมว่าอันนี้น่าจะกาก แต่อันเนี้ยน่าสนใจครับ อันนี้แพ็คเทพครับ แพ็คเทพ season futty premium futty ครับ โอเค มีอะไรมาโอเค มี2 quest แล้วก็ไอ้จอนเจ้าหมูรูนี่ครับ 13 quest นะ ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะ 88 82 89 90 90 91 91 92 92 เฮ้ย ผมว่าประมาณสักล้านนิดๆไหม 55ครับ ล้านนิดๆ55ไอ้เหี้ย เฮ้ยน่าสนใจครับ M นิดๆแล้วได้55นะ เล่น LW ได้ด้วย CM ST ได้ครับ จ่ายบอลถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคไม่เทพมากแต่ว่ายิงดีครับยิงคมแล้วคราวนี้ความคล่องตัวagility balance มันขึ้นมาเยอะแล้วครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับ M กว่าๆน่าจะผมว่าน่าจะประมาณ M3 อะไรอย่างนี้มีตัวยืมให้กูลองไหมขอบพระคุณครับขอบคุณพระเจ้า <laughs> ขอบคุณพระเจ้าไอ้เหี้ย มีตัวยืมให้ลองครับ เดี๋ยวไปดู Objective ต่อ Objective วันนี้มีพอสโคแจกฟรีว่ะ ยากไหมวะ Assist 12 goal using ไม่ยาก สกอร์3 goal Assist 3 goal win 10 แมตช์ min 3 Player England ก็ไม่ยากครับ quest ก็เหมือนเดิมครับ quest ก็เหมือนเดิมได้ 4-5 นะเม็ดเม็ดครับ วิแต่ stat ดีอยู่นะ มี playmaker แต่ stat ดีอยู่นะครับ 4-5 ความเร็ว 93 shooting 94 passing 96 เป็นแบบทรงตัวเล็กๆผมว่าน่าจะคล้ายๆแบบคิมมิชปะ ทรงน่าจะแบบคล้ายๆคิมมิชก็คือเด่นเรื่องแบบจ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็ลองมาก็จะเป็นพวก defense อะไรอย่างเงี้ย น่าจะทรงอย่างนั้นแต่ว่าแอบน่าเสียดายตรงเม็ดเม็ดแต่ผมว่าสำหรับตัวฟรีก็ถือว่าคุ้มแล้วครับก็ถ้ามีเวลาคือหรือว่าถ้าทำก็ทำได้เลยครับสำหรับตัวฟรีก็ถือว่าคุ้มแล้ว 4-5 แล้วได้ stat แบบนี้ครับ ได้ stat แบบนี้ก็ถือว่าคุ้มเลย อันนี้ Home XP FUT Draft เฮ้ย FUT Draft ได้กักโปอ่ะไอ้เหี้ยอย่างนี้กูก็ต้องเล่นนี่ครับ FUT Draft ทำครบได้กักโปไอ้เหี้ย แล้วมีตัวอะไร มีคาวสันช่างแม่งมึง อเดลันซานโตช่างแม่งมึงเถอะ ดีลานี่เหรอ ไอ้เหี้ยดีลานี่ ดีลานี่เหรอก็เฉยๆนะผมว่าไอ้เหี้ย shooting ไม่ค่อยเยอะ low ทับ high ครับ ไอ้เหี้ยแล้วก็กักโป ครับกักโปได้ 5-4 ว่ะ แต่ stat ดีอยู่นะวิ่ง 96 shooting 95 ครับ passing 95 dribbling 95 ครับผม เหี้ย ก็โอเคอยู่นะกักโปครับสำหรับของฟรีครับ ของฟรีผมว่าโอเคทั้งกักโปทั้งสโคเลยอ่ะ เฮียแต่มึงนั่งเล่นกันตาแตกอ่ะกูบอกเลยครับ ไม่มี Futties Cup ว่ะกูเซ็งตรงมันไม่มี Futties Cup เนี่ยแหละเฮีย เปลี่ยนไป draft นั่นแหละเฮีย เปลี่ยนไป draft แทนครับ เล่นกันขี้แตกอ่ะกูบอกเลยเยอะชิบหายครับ นี่ไม่เกี่ยว ไม่มี futties ครับ โอเคผมว่าคุ้มทั้งคู่เลยนะ พอสโคก็ 4-5 ครับ กักโปก็ 5-4 คือมันก็เอาจริงๆ2ตัวตัวฟรีมันก็ไม่สุดหรอกดูทรงแล้วมันก็ไม่สุดแต่ว่าผมว่าใช้งานได้อะ สำหรับทีมปัจจุบันใช้งานได้เอามาลงแล้วแบบเอาง่ายๆคือเอามาลงทีมแล้วมันไม่ได้แบบไอ้เหี้ยแบบอีนาคีวิลเลียมอะมันนึกออกไหม <laughs> มาลงแล้วแบบเฮียอีนาคีวิลเลียมว่ะอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูนักเตะกันครับเดี๋ยวมันเอ้ยลูชิโอมาด้วยว่ะ เดี๋ยวไปดูนักเตะกัน มึงจะบัฟกันทำไมวะไอ้แฟนแมนยูก็บอก week นี้ week ของแมนยูไอ้แฟนลิเวอร์พูล week นี้ week ของลิเวอร์พูล มึงจะบัฟกันทำไมวะ <laughs> จะบัฟกันทำไม มันมาเยอะก็ดีแล้วจะมานั่งบัฟกันทำไมไอ้เหี้ยมันมาเยอะก็ดีแล้วครับไอ้เหี้ยดีแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่บอยก็น้อยใจอีกตัวอาร์เซนอลกูแม่งไม่เห็นมีเลยไอ้เหี้ย <laughs> นั่งบัฟกันทำเหี้ยอะไร <laughs> ว่า นะ เดี๋ยวเราไปดูตัว futties กันครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว futties กัน เอา futties ชาวบ้านก่อน futties ชาวบ้านครับ เดี๋ยวดูตั้งแต่แรกเลย การีโนนี้มีอยู่แล้วเวนัสเซอร์เพลิซิต โคโลมูนี่มีอยู่แล้วอับบาฮัมอันนี้มีอยู่แล้วซานโชเอ้ยฟิลิปคูตินโญ่นี่เพิ่งมานะ ฟิลิปคูตินโญ่ครับอู้55เหรอ ฟิลิปคูตี้ take deep flair เอาอีกแล้วเฮีย ทำไมคูตินโญ่มันถึงต้อง speed ต้นจัดและ sprint speed ไม่มีตลอดเลยวะไอ้เหี้ยแต่ถามว่าเปิดมาใช้ได้ไหมผมว่าใช้ได้นะครับแต่ว่า <laughs> เซ็งตรงมันมีแต่ speed ต้นเนี่ยแหละ sprint speed แค่89ครับ ยิงไกลดียิงใกล้พอได้แล้วก็พริ้วจัดครับเป็นสายพริ้วเป็นแบบสายแบบ dribbling อะไรอย่างงี้คูตี้ครับ มากาเวนชเบตคือตัวนี้ได้54นะบาเยิร์นแต่ไม่พรีเมียมนะครับ92 def 92โอ้ย intercept 98 92 dribbling 97โหนี่มันคล้ายๆยอเรนเต้เลยนะ stat มันใกล้ๆยอเรนเต้เลยนะแต่ดูเหมือนจะเป็นแบบเป็นสายเป็นแบบเน้นตัวบุกมากกว่าอะไรแต่ใกล้ๆยอเรนเต้เลยครับกาเวนเบช โรดิโก้ยอเรนเต้เฮียมีโอบบักด้วยว่ะมี GK นะครับเฮีย มี GK แล้วครับ มีโอบักด้วยเฮีย weak foot 4ครับ จะเก่งไหมวะ ไอ้เฮียมันอาจจะโหดก็ได้นะโอบักอะปฏิกิริยาแม่งดีครับ ถัดมาครับเดวิดเอลาบา ตัวนี้เล่น CDM LB ได้ครับ แต่ 35 เองว่ะเฮียเอลาบาครับ shooting กากเหมือนเดิมเฮียเน้น defense ผมว่าเอาเล่น CB อะดีละเอลาบา เพราะ shooting แม่งกากครับ CDM สมัยนี้ shooting ดีๆเยอะครับไอ้เฮียแล้วมาแค่ 35 เท่านั้นเองครับเนี่ยมาแค่ 35 เท่านั้นเองครับอาราบาแล้วก็เอ็มบัปเป้ครับ High ทับ Low STCF LW เฮีย balance 91 long pass 82 มีหลุมด้วยนะ มีหลุมเป็น long pass ครับไอ้เฮีย55 ครับ ไอ้เฮีย55เอ็มบัปเป้55เป้ยังอุตส่าห์มีหลุมด้วยแต่ก็ช่างหัวหลุมแม่งเหรอครับ long pass ไอ้เหี้ยเอามาเถอะไอ้เหี้ยเอ็มบัปเป้55ครับ เป้เก่งไหมต้องถามอีกแล้วครับว่าเป้เก่งไหมเหี้ยเอ็มบัปเป้55ครับไอ้เหี้ยเอ็มบัปเป้55ครับถัดมาไปดู premium futties หน่อยครับผมว่า premium futties กากแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย premium futties เฟอร์รารี่จัสเต้เอ็นแมนซานโตสคาวสันยังมีแต่ตัวกากอิงซิงเย่เคนลูเวพวกนี้มีอยู่แล้วครับเดี๋ยวเอ้ยไอซิมออนว่ะ <coughs> ซิมออนเม็ดไฮเหรอ เป็นปีกที่ work rate แปลกๆนะครับไอ้เหี้ยเม็ดไฮมี defense อยู่หน่อยนึงแบบเล่นไม่ไหว defense เท่านี้ มีความคล่องตัวจ่ายบอลใกล้ดี ยิงบอลได้มีความเร็วแต่ว่ามีเอ๊ะกูงงแล้วมาเม็ดไฮอ่ะนะผมว่าแปลกๆผมว่าไม่ค่อยน่าใช้ครับ เราหาปีกที่เก่งกว่านี้แล้วก็ดีกว่านี้ได้ครับไอ้เหี้ยโดยที่เราจะไม่ต้องเจอเม็ดไฮครับไอ้เหี้ยโดยที่เราเอ้ยบักขวดว่ะบักขวดไม่สแกนหน้า54ครับเอ้ยแล้วได้พรีเมียมด้วยนะบักขวดได้พรีเมียมด้วยนะครับผมวิ่ง99 def 90 ที่90 dribbling 96เอ้ยน่าใช้ว่ะบักขวดได้พรีเมียมด้วยฝรั่งเศสฝรั่งเศสครับบักขวดแล้วก็โอเคหมดแล้วเดี๋ยวไปดูฮีโร่กันครับดูฮีโร่กัน พุตตี้ฮีโร่ พุตตี้ฮีโร่มีปาร์คจีซุงด้วยว่ะเยเคทรงผมอย่างเท่อะทรงผมนี้ผมนึกถึงพี่ปั๊บสมัยแบบไม่ให้เธอไป <laughs> ไม่ให้เธอไปครับไฮไฮครับปาร์คก็มันดีอย่างหนึ่งนะเว้ยตรงมาเล่นปีกได้สองฝั่งจะเป็น CM ที่เล่นปีกได้สองฝั่งแต่ defense 90 ก็จริงนะแต่มันไปหนัก marking ซะเยอะเลยครับ standing tackle มันไม่ถึง 90 strength 87 ความคล่องตัวดีจ่ายบอลไปเด่นความคล่องตัวกับจ่ายบอลครับ เหมือนเป็นแบบเอาจริงๆถามว่าเล่น CDM ผมว่าไม่ work นะแต่ถ้าเล่นเป็น CM box to box อย่างเงี้ยโอเค รับบอลจ่ายบอลอะไรเงี้ยแล้วพอแย่งบอลได้ด้วยอะไรเงี้ย รับบอลจ่ายบอลแล้วพอแย่งบอลได้ด้วยแต่ defense มันค่อนข้างต่ำครับ defense มันสูงไม่ใช่พูดผิด defense มันสูงแต่ standing tackle มันค่อนข้างต่ำครับ ผมว่าถ้าเราจะหาเป็นแบบ midfield แบบเชิงรับผมว่าดีกว่า มันเหงา AI ใช่ผมว่าถ้าจะใช้ถ้าไม่ได้ชอบปาร์คผมชอบยอเรนเต้มากกว่า ยอเรนเต้ดูดีกว่า ดีนาตาเล่ว่ะเฮียดีนาตาเล่ก็ต้อง 55 แล้วครับจังหวะนี้เย็ดเค STRWLW ด้วยว่ะ ยิงคมกิบครับคล่องตัว จ่ายบอลโอเคหลุม long pass เหมือนเดิมครับ โอ้ยเฮียทำไมรอบนี้มันขนตัวมาโหดทั้งนั้นเลยวะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลูชิโอโอ้โห ลูชิโอ 45 วิ่ง 93 ครับ เฮีย composure 99 reaction 99 deft 98 physical 97เฮีย ไม่มีเก่งกว่านี้แล้วไอ้เหี้ย ไม่มีเก่งกว่านี้แล้วครับไอ้เหี้ยไม่มีแล้วครับไอ้เหี้ยตอนนี้ ไม่มีเก่งกว่านี้แล้วครับไอ้เหี้ย ไม่มีเก่งกว่านี้แล้วครับโอ้โหเหี้ยที่ไอ้ทีม4ผมถือว่าเถื่อนมากเลยนะไอ้เหี้ยคือขนาดปาร์กอะที่ผมมองว่าปาร์กเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยดีนะในฮีโร่มันยังดูดีอะถ้าเทียบกับทีมอื่นๆอะ เผลอๆจะเก่งกว่าด้วย เอ้ยมาว่ะ UCL แบบชาวบ้าน ฝรั่งเศส CB โฟฟานา โฟฟานา เฮ้ยไม่ซ้ำเลยว่ะถือว่าเป็น เลิกงามยามดีครับผม มาว่ะ UCL กูว่าโฟฟานากูว่าโฟฟานา แม่งวิ่ง97ไอ้เหี้ยยังไงก็เถื่อนครับ ได้ครับ Go Power มาว่ะ inform ชาวบ้านไอ้เหี้ยโปรตุเกสเอสทีโดอ่ะไอ้เหี้ยได้โด inform อ่ะเหี้ย โด inform ครับไอ้สัตว์เย็ดเคเย็ดเคได้ปากว่า rate ดีครับ85คูณ10 rate ดีเฮียสตาร์ทมา800,000ครับ rate ดีครับไอ้เฮีย rate ดี เอ้ย futties มาอีกว่ะ โอบบักว่ะเฮ้ย rate ดีครับไอ้เฮีย85คูณ10 rate ดีครับ ไอ้เฮียโอบบักมาอีกครับ โอบบักมาอีกไอ้เฮีย ครับไป rate มากำลังดีอย่าไปขวางมันครับ โอ้โหทีวายมาอีกว่ะวานไดว่ะไอ้เฮีย rate ดีจัด rate ดีจัด rate ดีจัด ไอ้เหี้ย rate ดีจัดครับไอ้เหี้ย rate โคตรดี ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวหนึ่ง quick เลย rate ดีไหม เหี้ยเบอร์ไม่ค่อยดีแล้วไอ้สัตว์เอ้ย โปแลนด์นี่ โปแลนด์ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแต่ก็ยังได้ขวดนะเว้ยขวดตัวเท่าไหร่วะ ขวดตัวละ150,000ก็ถือว่า rate ดีนะครับเหรอ85คูณ10อ่ะ ยังได้อยู่ <laughs> ปิดงาน birthday ว่ะเหี้ย เยอรมัน GB ฮุมเมลครับ ปิดงาน ไอ้เหี้ยได้ขวดซ้ำไอ้เหี้ยสงสัยขวดออกง่ายครับไอ้เหี้ยขอให้โชคดีครับ เด็กหงทอง Future Star ไง เหี้ยอเดเยมีครับ ไส้ใน อุปาเมกาโนคูดูด เพื่อ rate ดี ผิดเหรอเฮ้ยฟิลิป55เฮีย ฟิลิป55ครับ ไส้ใน โอ้ยขอบคุณครับจัดไปครับเฮงๆจัดไป เอาวะเฮงๆ UCL ว่ะเฮงๆครับ มูล่าเฮีย มูล่าไส้ใน ไส้ใน เออ10จัดไปครับ เฮ้ยมาว่ะพุตตี้ครับพุตตี้ โอบักว่ะเฮีย โอบักครับเอ้ยเฮีย ได้94กับ97เรทดีอยู่นะครับได้ครับมาดี มิโทโมะ เอาว่ะ birthday ว่ะ บราซิล CB มาคินนอส ไส้ใน โอ้โห ขอบคุณครับมิโตโมะ ครับจีหอยมาจีหอย84คูณ30อุตส่าห์ไม่เลือกโชต้าเพื่อแพ็คนี้จัด จีหอยไม่เลือกโชต้าเพื่อแพ็คนี้ ไอสัตว์ฟิวเจอร์สไตล์กับไอเฮียเอ้ย ใครวะเนี่ยไอเฮียเอ้ยเนี่ยเคียเต้ครับ เนี่ยเคียเต้ไส้ใน ไส้ในได้ inform มาตัวครับ ไส้ใน ไอ้เหี้ยผมว่าแพ็คนี้แม่ง rate แม่งแย่กว่า85คูณ10อีกครับ เฮ้ยมาว่ะ Future Star เฮ้ย86 quick เฮ้ยได้ปาร์คครับนนน้อยเป็นไงไอ้เหี้ย rate ดีครับ rate ดีเหี้ยจะไปเหลือ700,000ไวยังวะไอ้เหี้ยแต่ rate ดีครับ rate ดี เฮ้ยมาว่ะกิฟฟินดอร์ โอปักไอ้สัตว์เอ้ยตัวถึงโอปัก แต่ก็ดีครับเพราะว่ามัน rate มันเยอะมากไอ้เหี้ย97ในมีปาร์คอีกไป ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ตัวนี้ไม่มีเธอหรอก เฮ้ยมาว่ะผู้ชาย โอบบักเปิดได้ง่ายครับผมเฮ้ยมันจะเก่งเหรอมันดูเก่งมากเลยนะโอบบักครับ ขอบคุณครับผมครับ นั่นไงเป็นไง โอบบัก rate ดีครับโอบบัก rate ดีเป็นไง เป็นไง ไส้ในไส้ใน ไส้ในลูชิโอไป ไส้ในลูชิโอ จัดไปครับจานหญิงจัดไป จัดไป จัดไปจานหญิงมา จานหญิงวะอย่าเคจานหญิงไอ้เฮียเชฟชิปหมดเลยครับ ลูดีเกอร์ว่ะ เอ้ยเฟลิกครับจาน ซาฮาและ โคแซมันเอ้ยแต่ได้เฟลิกโอเคอยู่ครับจานนี้ แอบดูครับมาน้องภูมิ จัดไปครับวันนี้รวย โอเค เบเบ้ โคตรแต่มัน เฮ้ย เฮียแต่ใบนี้ครับ แพ็กเรทดี จัดไปครับคุณหลิดจนมา เฮ้ยมีฟุตตี้2เลยว่ะกุลิต โคตรแต่มันนี้ได้ทุกคนเลยนะเฮีย ดุมฟรีครับ โอชัว เฮ้ย ใครวะ เฮ้ยแจดอนว่ะเฮียเลดดีครับเลดดีไอ้เฮียจัดไปครับนนน้อย เจ็ดเค2ฟุตตี้ครับ ปีปี ไอ้เฮียโคร้อยซ้ำมึงหยาบแล้วครับนนน้อย แต่ได้แม็กควายนะ และเกสสันครับเฮ้ยแต่ได้แม็กควายครับการ์ดใบสุดท้ายในสีเสื้อแมนยูครับผมนี่ โรนเต้ CDM ได้ครับ CDM CM ได้ โอ้ยสัตว์ เปเป้โอชัว โคแซมันครับยังดีว่าโคแซมันมาเซฟไอ้เหี้ย โคแซมันได้ทุกคนครับ เรทดีครับโคแซมันครับไอ้เหี้ย หนึ่งฟุตตี้ครับแต่ได้เสียอยู่นะ เบเกอร์ โคแซมันอีกแล้วว่ะมันบั๊กปะเนี่ยไอ้เหี้ย และเบนนาร์แซ ครับ ผมว่า choice นี้โคแซมันน่าจะดีกว่าปะ <laughs> ผมว่า choice นี้น่าจะโคแซมันนะครับ ไอ้เหี้ย ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ คือเอาเบนนัสแซไปถ้าได้ใช้ก็โอเคแต่ผมว่าโคแซมันน่าจะมีประโยชน์กว่า จัดไปครับอีริก ไอ้เหี้ยฟุตตี้ซ้ำไปตัวหนึ่งว่ะ นอยเย ไบยี่ เอ้ยมาโครีอัตครับผม วู เย วูเย วู เย เฮีย93แลมบูดาจัดไป แลมบูดา เฮียไม่มีฟุตตี้เลยว่ะลัมบู ดูดีเจอครับ เสือซี่ โอชัว และ ลูซีโย จัดไปครับแมเทนจัดไป ไอสัตว์กูเปิดเลยแล้วกัน เบนนะเซ มึงเปิดแพ็คพวกนี้เยอะจนตัวแม่งเริ่มซ้ำกันหมดแล้วไง <laughs> ไม่เหลือตัวเลยเหี้ยไปครับ โอ้เฮียนี่ไม่ซ้ำเลยครับ ลูดีเจอ ฟานโคฟสกี้ โคแซมันบักเฮีย ต้องโคแซมันบ้าหรือลูดีเจอร์ครับแล้วแต่นะครับ โคแซมันหรือลูดีเจอร์ก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่ จัดไปครับนนน้อย มาว่ะ2ฟุตตี้ว่ะ ลูซียง ดุมฟี วอลเกอร์ และเคนครับ เพื่อนนน้อย ขอลั่นลั่น มาว่ะซ้ำไป3กูเปิดเลยแล้วกัน อุ้ยเหี้ยแต่ก็โอเคนะครับลียาดมาเรทไอ้เหี้ย เรทดีครับเรทดีไอ้เหี้ย ลียาดครับผมไอ้เหี้ยขอบคุณครับผมครับ ก็ถือว่าโอเคถือว่าโอเคขอบคุณครับผมจัดไปครับน้องบอส จัดไป ไอสัตว์เขียวหมดเลยเหี้ย ฟานโคฟสกี้ กีลูและ กดเซแม็กควายเฮีย ครับบวกโอเพนดะแพ็ค จัดไปครับโอเพนดะ ซ้ำไป2ครับ เดปายกับคาร์ลอสไอ้เหี้ย ลูดีเจอและ เฮ้ยโกเมสครับไอ้เหี้ย โจโกเมสเรทดีครับเรทดีไอ้เหี้ย แพ็คนี้เรทดีเสมอครับขอบคุณครับมันต้องมาแล้วล่ะ โอ้โหเชฟชิปหมดเลยว่ะ <laughs> เบเกอร์ โคชัว พ่อมึงตายเหรอ <laughs> กูถามจริง มาครับอันนี้ของอัลลัว2ซองครับผม ของอัลลัว2ซองครับ ซองแรกแอบดูซอง2เปิดไปเลยเรทดีเหมือนเดิมครับถ้าใช้สูตรนี้ครับ ซองแรกแอบดูซอง2เปิดไปเลยครับ มาไหวเฮียเขียวหมด โอ้ชัว สภาพเดียวกูเลยครับ <laughs> สภาพเดียวกับกูเลย เปิดไปเลยมาเนี่ยไป เปิดไปเลยแพ็ค เคียเอ้ยได้ร้อยแต่ซ้ำครับเฮีย ได้ร้อยแต่ซ้ำครับ อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า